สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
Hello,
Hello.
คุณ Carrie, what are you doing now?
I'm just going live with you.
Okay, I meet you.
Miss you too.
Good. เออเป็นหวัด
เป็นหวัดเหมือนกัน
ฝากเพลงพี่ชายหน่อย
อ๋อใช่ เพลงพี่ชาย
คุณร้องได้หรือยัง
ร้องได้ตั้งนานก่อนที่พี่ปล่อยเพลง
ขอสักท่อนหนึ่ง
<laughs> หนูนี่นะ
ขอท่อนฮุก
แค่ถอยออกมา
ตัดใจให้ได้สักครั้ง
พี่จะร้องเพลงให้ฟัง
พี่จะร้องเพลงให้ฟัง ตั้งใจฟัง นี่แสดงแสดงว่าอยู่บนเวทีคือแม่งแบบใส่เสียงจนหมดแล้วอะลงมาก็ที่เห็นเลย เสียงไม่มีเลยงงเหมือนกันอยู่สองชั่วโมงยาวๆแบบก็ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตคือแบบหนักใจมากว่าเฮ้ยวันนี้จะรอดหรือเปล่า ก็เลยแบบคาดหวังกับพี่ก้องมากว่า ถ้าพี่ก้องขึ้นมาฉันจะต้องได้รับการ support จากพี่ก้องมากๆ พอตัวเองเริ่มกินกินอ่ากินไวน์ไปหนึ่งแก้ว โอ้โห feel มาเลย ร้องเยอะกว่าพี่ก้อง ด่าผมหน่อยผมชื่อว่าโอ๊ยบักปอนบักบดีเอ้ยจะเป็นมึงโง่ไม่กูด่าในแชทกู
อะไร
แท้อ๋อพอดีผมใช้เวลายุโรปครับ <laughs> คุณจำหน้าตาดู
พี่เป็นหวัด
เธอรู้แล้วเธออย่ามาเสแสร้งถามในนี้
หนูก็เป็น อะไรพี่เธอนี่เค้ก
แรงมากกูจะบอกในไลน์แล้วว่าไม่สบายยังมาถามในนี้อีก
ไม่พี่ไม่ได้บอก
แรงมากเธอไม่ธรรมชาติแครูกำลังคิดถึงพอดีเลยเนี่ยพี่โหน่งกำลังคิดถึงพอดีเลย
แคลูคิดถึงพอดีเลย
ใช่
ทำไปไลฟ์มานะ
เค้กมาก
เมื่อกี้พูดอยู่เลยเมื่อกี้พูดถึงพอดีเลยนะถ้าพี่หับไลฟ์
ไม่ใช่
ไลฟ์ผ่านแบบเนี้ย
ไลฟ์ TikTok
เออตายละ
วิหน้าพี่โหน่งแบบใน TikTok เหมือนแมวน้ำมาก
น่ารัก เออตายละน้องเบิ้ลน่ารัก
พี่โหน่งเหมือนแมวน้ำมากใน TikTok
ฟันเสร็จแล้วนะสวยนะฮะ
โอ้ไหนเอาออกแล้วเหรอยัง
ยังสวยเฉยๆเมื่อก่อน
เออ
<laughs> สวยชิ
ตอนแรกตอนก่อนทำเหมือนไตไก่
ตอนนี้
เหมือนปีกปลาตะเพียน
น้องหาม
ไอ้หำ
น้องหามไม่หามเสียงแย่มาก
พี่หำไม่น่ารัก
แล้วจะบอกว่าดีเหรอกินในนี้ดีกว่าไหมว่า
เป็นไงบ้างแอร์โฮสเตส
ก็หนูก็เป็นหวัดเหมือนกัน
เราไม่ได้ของกินมาเลยเหรอลูก
ทำไมถึงเป็นหวัด
เราไม่ได้ของกิน
ที่นี่อากาศหนาวแต่ทำไมพี่เป็นหวัด
อ๋อหาม
เมืองไทยฝุ่นเยอะ สองจุดห้า
ตา
สองจุดห้า นี่คือฝุ่นนะ ไม่ใช่ลิเวอร์พูลกับมาดริดนะ
<laughs>
ตาแดงจมูกแดง
หนูเหมือนกัน
แย่มากเลยเนี่ย
เจนี่สาวบ้านนา สวัสดีครับ น่ารักจังเลยขอบคุณครับ
รู้
ของหนูไม่มีใครคอมเมนต์เลย
แอ
ตันดังใช่ ตันดังมาก
จริงเว้ย
เขาถามว่าเป็นแอร์สายการบินไหนคะ อ่ามรสุมแอร์ไลน์ครับ ขึ้นไปคุณจะต้องไม่เดียวดายเพราะคุณจะต้องตายไปพร้อมกัน
สายการบิน อะไร
<laughs> สายการบินมรสุมแอร์ไลน์
ไม่เยอะ แค่
คุณจะไม่เดียวดายเพราะคุณจะตายพร้อมกับเรา
รู้ หนูเป็นแค่แอร์คนหนึ่ง
ซึ่งชื่อว่า
ซึ่งชื่อว่าแค่รู้
เมื่อไหร่จะเบิ้ลจะมาคอนเสิร์ตที่เยอรมัน
วิเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ครับ เดือนกันยาตุลาครับ
อีกตั้งนาน
เดือนกันยาตุลา
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวแหละ ปีหนึ่งแป๊บเดียว
ใช่แต่มีซิดนีย์ด้วยนะปีใหม่ด้วยวันที่หนึ่ง
ใช่ซิดนีย์ก่อนครับ
เป็นซิดนีย์ไหม
โอ้พี่จะรีบหน้าพี่
ซิดนีย์สี่ห้าหกนี้ไอ้ไม่ใช่ซิดนีย์
หน้าพี่ หน้าพี่ไม่ไหวมาก
เมเบิร์น เมเบิร์นสี่ห้าหกพฤษภา
หน้าทั้งตาทั้งจมูกคือไม่ไหว
เออทำไมหน้ามันเป็นหน้าตาแดงแล้วนะ
ยี่ตาพี่
เหรอ
พี่ก้องไม่ได้ไปครับ
พี่ก้องหนีด้วยอ่ะพี่ก้องไปคราวหน้า
พี่ก้องไปรอบสองที่เอ่อ
รอบ รอบสอง เหมือนกันเมเบิร์นออสเตรเลียเมเบิร์นอะไรเนี่ย
ออสเตรเลียครับ อ่าเมเบิลใช่ ของเบิลไปก่อนครับเยอรมัน อิตาลี นอร์เวย์
สวีเดน
สวีเดนครับ
ใช่ นอร์เวย์อิตาลีด้วย
พูดไปแล้ว
เออโอเค แล้วก็จะไปสวิสต่างหากไม่เกี่ยวกับ
เราจะแวะไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์
ใช่ไหม
จะพาพี่หนุ่มไปเหยียบพระสุธา <laughs> ซูริก
เหยียบมาแล้วเหยียบพื้น เหยียบมาแล้วหนึ่งชั่วโมง เหยียบหนึ่งชั่วโมงแล้วกลับ รวยมาก
พี่สองชั่วโมงอยู่
เยอรมัน
เออ
เยอรมันแถวไหนเขาถาม
เยอรมันแถวอะไรวะที่เมืองหลวงมันชื่ออะไรวะ
เยอรมันอ่าบาเยิร์นเหรอ
เออไม่ใช่ที่เป็นทีมฟุตบอลอ่ะลืมชื่อว่ะ
ก็บาเยิร์น
มิวนิกเหรอ
โคโลน เมืองมิวนิก
โคโลน
เออใช่
ก็บาเยิร์นมิวนิกอ๋อใช่ เพิ่งกลับจากคอนเสิร์ตระยองใช่ครับผม เพิ่งถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ขึ้นรถมา ชอบเพลงฮักมันมากขอบคุณครับ
ฮักมั่น แล้วเพลงใหม่ที่
เดี๋ยวค่อยไปฟังแครี่เอาลงอีกรอบหนึ่งนะครับ พี่แครี่เรียนจบอะไรคะ เขาถาม
อ่า เรียนจบ high school
High School คือ
ไม่รู้
ตอนนี้ตาแดงมาก
ผมบอกแล้วมันขึ้นตาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยคุณกลายเป็นคาวบอย
หนูจะชนะแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ เกมยังไม่จบ High School คือมัธยมอ๋อ แล้วเป็นโรงเรียน high school ที่ดีไหมเรียนยากเปล่า
ก็ดีที่สวิตก็คือ อันดับ number one
มิวนิกไม่ใช่
ชอบน้องแครี่ เธอสวยหวานน่ารัก เซ็กซี่ คืออารมณ์ดาราไว้ที่เธออะไรเดี๋ยวนะ อันนี้อ่านไม่ออก หลายๆคนเลย ขอบคุณค่ะ พอมีสติกเกอร์
ค่ะแครี่สวยมาก แครี่น่ารักมากเลยลูก
โอ้พี่หลงเข้าห้องกูรถควบเลย แพ้เลย ฉันกำลังจะแพ้แครี่
นี่
อะไรไม่ได้เลยอะ
เนี่ย คืออะไร
ตลาด
โอ้อันตราย
ก็บอกด้วย
เดี๋ยวมาอ่านให้หน่อย
มองไม่เห็น มึงเห็นไม่ได้หรอกมึงอ่านได้ไหมล่ะนั่นแหละ
เอ่อ
ยังมีบ้างอยู่มิวนิกอิตาลี
เบิ้ลปทุมราช on tour ยุโรปนะครับ ยี่สิบสอง กันยายนอยู่ที่เมือง
อ่านอ่านอ่านให้ออก
เมืองนอร์เวย์
เออถูก
เมืองเอ่อ
เป็นภาษานอร์เวย์ไง
เอล เมืองเอ่อ
ให้หนู
เมืองเอล
อ่านไม่ออก
เอลเซน
แครี่บอกหน่อยเร็ว
อะไรเนี่ย Oh my god I don't understand.
อ่านไม่ได้หรอก บอกแล้วอ่านไม่ออกหรอกไม่เห็นแล้วมันสะท้อนนั่นไง เห็นไหม แครี่เห็นคิวเห็นคิวยาง
มัน มันกลับกันค่ะ
เออใช่จะมาส่งแล้วมันกลับกัน
ทำไมไม่เขียนเป็นภาษาไทย
เย้ I won.
ร้อน
โอเคลี่ชนะ
คนเข้าแครี่เยอะเหรอ แครี่เป็นแค่แมวตัวหนึ่ง
ไม่เอาไม่แข่งแล้ว
มันจะมีคนดูเยอะอย่างนั้นหรอ
แข่งอีก
วันที่เอ่อ ยี่สิบสองกันยาที่นอร์เวย์ครับแล้วก็ยี่สิบสามอยู่ที่
ควรอ่ะ เอออ่านประเทศก็ได้
เอ่อสวีเดนครับ
เออ
แล้วก็ยี่สิบเก้าอยู่ที่นอร์เวย์
แล้วก็กลับ
ใช่
แล้วก็สามสิบกันยาอยู่ที่สวีเดน
นั่นแหละไทย
แล้วก็วันที่หนึ่งตุลาคมอยู่เยอรมนีครับ
ที่เยอรมันครับ
แล้วก็วันที่หกตุลาคมอยู่ที่ เอ่ออิตาลีครับเมืองมิลานครับผม
อิตาลี ใช่
แล้วก็วันเสาร์ที่เจ็ดอยู่ที่
แค่นั้นแหละ
เอ่อเดนมาร์กรวมถึงวันที่แปดอยู่ที่เยอรมนีเมืองมิวนิกครับ
อ๋อ
เยอรมันไปสองเมืองครับคือมิวนิกกับเอ่อ
อะไรอยากไม่รู้อ่านไม่ออก
วันที่หนึ่งอยู่ที่เมืองดิสเซนดอร์ฟอะไรเนี่ย
ดิสเซลดอร์ฟ ดิสเซลดอร์ฟ
ดิสเซนดอร์ฟ
ดิสเซล
เดี๋ยว
นั่นไงแครี่ออกออกเสียงถูก
ใช่
แค รี่
แล้วส่วนเอ่อนอร์เวย์ฉันอ่านไม่ออกมาก
เราจะไปดูแสงเหนือ
อยากไปดู
เมืองออสเซนอะไรอย่าง
ออสโล
ไปดูแสงเหนือ
เมืองเอสเมืองเอสเซนใช่ใช่ใช่
เลยไปหนังได้แล้ว
อ่ะ
เมืองเอสเซน เอสเซนครับแล้วก็อีกเมืองหนึ่งเอ่อสวีเดนเมืองอะไรวะเนี่ยเมืองกาเวลอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมีคนบอก
อันนี้หนูก็ ไม่แน่ใจ
เมืองกาเวล สัตว์ดีไม่บอกกาเหว่า
อ่านไม่ออกเลย กล้าบอก
<laughs>
แล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าอยู่ที่เมืองเอ่อ
อันนี้แค่บางส่วนนะมีมีเพิ่มอีกหลายที่นะ
นี่แค่บางส่วนนะครับจริงๆไปเยอะกว่านี้อยู่
เหรอมีเยอะกว่านี้เหรอคะ
เดี๋ยว
ใช่ ยี่สิบวันนะแครู
เดี๋ยวกำลังจะกลับไปทำ
โอ้โห
เดนมาร์กเมืองอะไรครับเดนมาร์กเมืองเอ่อเมืองเมืองเมืองรันเมืองรันเดส
อ่านดิอ่านให้ออก อ่านอ่านให้ออก
รันเดีย
แลนเดียนั่นมันกวางซานตาคลอส
เมืองเมืองเรนอะไรอ่ะเดี๋ยวมันมีคนเดนมาร์กอยู่ในนี้อยู่
ใช่
อ๋อเขาอาจจะ รู้อยู่ว่าเมืองไหน
ใช่ปะ เมืองเรนอะไรวะสักอย่างหนึ่ง
สักอย่างบอกแล้วอ่านไม่ออกหรอก
เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาอยู่เขาจะบอกเราเอง
ว่าประเทศอะไรของเขา
ใช่ แล้วก็ Return Room อะไรสักอย่างหนึ่ง List อะไรริว Return Return Return
ยุโรปคือบ่มีไอร์แลนด์
ไม่มี
ยังไม่มีเลยไอร์แลนด์
แต่มีแสงเหนือที่นอร์เวย์ไปดูแสงเหนือกันก่อน
เมืองมิลานเดี๋ยวฉันจะดูคิวทุกคิวว่ามีมันไปเจอฟุตบอลเปล่า
มีมิลานวันที่สองใช่ไหมคะ
อุ้ยนุกธนดลเข้ามาเสือกแล้ว
หนูจ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นนุกนุกนะ
นุกบอกว่าสวยจังเลย
นี่นุกเอง
ตอนแรกนุกเจอเคยครั้งแรกนุกบอกว่าหน้าคล้ายแฟนเก่า
ำอ๋อ
แต่แคลรี่ฝรั่งกว่านะ I'm so sorry ด้วยนุกแคลรี่สวย แต่สวยคนละแบบ แต่นุกตอนนี้โสดนะครับ ตอนนี้นุกโสด
แต่ไม่ได้ตั้งใจ
รันเดสรันรันเดสเมกะน่าจะใช่หรือมั้ง
นะ ใช่มีคนบอกแล้วล่ะ
นี้นี้อย่าหาบอกด้วย <laughs> ไอ้นุกมึงก็รู้กูเป็นคนตรงมึงเข้ามาผิดช่องแล้วไอ้นุก กูไม่กลัวดราม่าอยู่แล้วมึงก็รู้ <laughs> แต่ตอนนี้นุกโสด แต่ว่าไม่รู้นะว่าสถานะกับปายเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวก็ดราม่าเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็ลืมเดี๋ยวก็เพื่อนเดี๋ยวก็แฟนเดี๋ยวก็คู่ เดาทางไม่ออก แต่ดูทรงแล้วน่าจะเคยได้กันแล้วแหละ
แรงมาก
โอ้ แรง
แรงมาก
เราไม่รู้กับเขาไงเขาอาจจะแบบแอบเราทำคนเรามันอาจจะเคยแบบ เคยแบบเออลึกซึ้งกันแล้วคราวนี้มันก็ทำทำท่าดราม่าให้ให้แฟนคลับรู้สึกแบบ ไม่สนใจแล้วก็ดราม่ากันเองที่จริงแล้วแบบมันอาจจะเคยผิดพลาดกันอาจจะเคยเมาเบียร์ด้วยกันแล้วก็แบบ ตายนุกเหงา
โอ้ย
อาจจะเคยพลาดว่าต้องมีแหละ ว่ามันต้องมีเคยพลาดกันแบบเคยถามกันจริงจังอะว่าแบบปายไหนๆเราก็มาทางนี้แล้วมางานแบบนี้แล้วปายลองมาเป็นเมียเราจริงจังไหมว่ามึงต้องเคยถามเลยไอ้นุก มึงอย่าดราม่ามึงอย่ามาเสียแซงกับกูเลยกูไม่กลัว เอฟ ซี อยู่แล้ว มึงต้องเคยพลาดแหละ
มีแต่พี่
เออมันกินเหล้าด้วยกันที่ค่ายสิงห์ใช่ไหมล่ะมันก็ต้องมีจังหวะหนึ่งมาว่าที่แบบ ปายมึงรู้สึกยังไงที่เขาอยากให้เราเป็นคู่กัน อีปายมันก็เป็นผู้หญิงมันก็ต้องมีรู้สึกบ้างหรอวะกูว่า เอออย่างน้อยอาจจะครั้งหนึ่ง
มีแต่พี่คิด คนอื่นไม่คิดพี่จินตนาการไปเองอะ
ไม่พี่ พี่คิดแต่พี่เป็นคนพูดตรงเข้าใจเปล่า
อ่า
คือพี่พี่ไม่ได้แบบพี่ไม่ได้สายแฟนคลับที่แบบเฮ้ยเชียร์นุกปายเขาจะเป็นสถานะอะไรเราก็เชียร์บ้าหรือเปล่า
แรงมาก
คนเราถ้ามันไม่ได้รู้สึกมันจะเล่นคอนเสิร์ตมันก็จะออกมาธรรมชาติได้ไงใช่ป่ะ มันก็ต้องแบบ มี feel หนึ่งมันก็ต้องเลยจุดที่แบบ เฮ้ยอาจจะรู้สึกมากกว่าเพื่อนแต่ มันก็ต้องรู้สึกได้ว่าเฮ้ยบางทีมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะปายอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็
พี่นุก
แต่กูว่านุก
พี่นุกคอมเมนต์ว่าด่าให้หน่อยครับแครี่
เออ
แครี่เขาไม่ด่าแฟนตัวเองหรอก
นะ
ก็เหมือนกับปายไม่เคยด่านุกเอะอะก็มีแต่พอดราม่าปุ๊บมึงก็โพสต์เฟซกัน คิดถึงสมัยที่เขาเราเคยเดินทางด้วยกัน สมัยเพื่อนปายโอ้ไอ้นุกสมัยกูขอคลิปวันเกิดมึงอ่ะอีปายก็อยู่ข้างมึง เอา กูขอคลิปมึงมึงจะบอกว่าเอาคลิปปายนั่นบ่ครับเฮียเพราะฉะนั้นมึงอย่าแปลกใจเลยที่แฟนคลับเขาคิดไปเองอ่ะ เขาคิดจริงเพราะมึงทำให้เขาคิดพอวันหนึ่งอ่ะพอมาเจ้าผู้ชายใจผู้ชายไงพอออกงานบ่อยเจอผู้หญิงเยอะมึงก็ทำตัวแบบเนี้ย มึงก็ติดหล่อติดอะไรไปทุกวันนี้มึงเริ่มแบบ เฮ้ยแต่ช่วงนี้หุ่นมันลงนะพี่
มันขึ้นมาใหม่แล้ว
หุ่นมันลงนะลงพุงไอสัตว์
อย่าว่านุก
อย่าว่าพี่นุก
นุกน้องกูนะ
อย่าว่าพี่นุ๊กนะ
เอออย่าว่านุกน้องกูนะ
อย่าว่านุ๊กนะ
น้องอย่าว่าน้อง
เหมือนพี่เบิ้ลครับกูไม่เหมือนมึงไอ้นุ๊ก
แครี่ ทำไม
มึงอย่ามาบอกว่ากูเหมือนมึง กูเอะอะกูไปงานกับก้องห้วยไร่ก้องเขามีเมียอยู่แล้วแล้ว แล้วกูเนี่ยก็เป็นประเภทที่แบบชอบไปงานแล้วตีรถกลับมาละคร กูไม่เหมือนค่ายสิงห์มิวสิกที่จะยกขบวนไปเป็น นึกว่าบุญพระเวทมันต้องมีเพื่อนบางคนแหละที่แบบบ้าผู้หญิงอ่ะ เออแล้วก็ เตาะกันใส่โน่นใส่นี่มึงก็ทำให้เออกูบอกแล้วถ้ามึงมาอยู่กับกูอ่ะมาทำงานกับกูเดี๋ยวมึงจะเป็นคนดีขึ้นเถียงกูไม่ไหวแล้วกูบอกเลยกูไม่อยากเถียงกับมึงเลยหนุ่ม
โห
อ้วกไหมทำไมอายขนาดนี้อ้วกไหม อุ้ยแครี่อาย
เมื่อไหร่แต่งนี่หมายถึงผมหรือว่านุกปาย
เฮรี่ไอ
โถเข้ามาผิดช่องแล้วไอ้นุก เวลามึงไลฟ์กูไม่อยากเข้าไปดูหรอกคนมันเยอะ แล้วคนอวยมึงเยอะ มึงต้องเจอคนแบบกูแบบกล้อง มึงเข้าใจไม่ชิดมึงจะได้อยู่กับความจริงบ้าง กูรู้ว่าคอนเทนต์บางทีมันก็เป็นคอนเทนต์
อะไรคนเทล
บางทีไปกับไปกับไปกับปายอ่ะกูรู้ว่ามันต้องมีคอนเทนต์บ้างให้รู้สึกว่าเออให้คนอินให้คนรู้สึกรักเราแต่กูรู้ว่าบางจุดมึงก็อยากเป็นตัวของตัวเองปายก็เป็นตัวของตัวเองว่าปายมันก็มีอารมณ์ผู้ชาย แต่กูรู้ว่าแรกๆมันอาจจะมีบ้างอันนี้กูยังไม่ได้ใส่ร้ายว่าปัจจุบันนี้มันมีหรือไม่มีไม่รู้แต่แค่ไปงานด้วยกันประคองกันมันก็โอเคแล้วเพราะว่าล่าสุดที่กูเห็นที่ปายกูนึกว่าขี้เหล้า ที่ต้นตาลขอนแก่นโอ้โหหมดเบียร์ประมาณเจ็ด tower มึงจะบ้าหรือเปล่าไม้ปลาย เออลงมาหน้าเวทีตาลอยเลยสัตว์ ชอบพี่เบิ้ลมากแจ้งวัฒนะขอบคุณครับ สมัยก่อนคอมเมนต์อะไรก็ไม่ได้โอ้โหเตรียมเลย
ตอนนี้พี่ว่าพี่ปายด้วยเหรอ
รถทิปหล่อจอด อะไรนะ
ตอนนี้พี่ด่าพี่ปาย
พี่ปายน่ารักกว่า ไม่พี่ปายน่ารักกว่านุกเยอะปายมันยัง มันมีความอ่อนน้อมถ่อมตนอ่ะหนูหนูไอ้นุกมันกระล่อนมัน ต่อหน้าเราต่อแชทเรามันก็ทำตัวดีพอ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 มันอยากทำหน้าอยากทำฟันมีผลประโยชน์มันถึงตอบเราแต่พอวันไหนกูจะคุยธุระไอ้เหี้ยกูต้องติดต่อรอบบ้านสิงห์ติดต่อตั้งแต่ยามไปถึงคนขับรถกูจะคุยกับไอ้นุกได้ มึงต้องเจอคนแบบกูไอ้นุกกูบอกเลย
แรงว่า ว่าน้อง
แรง
กว่าจะได้คุยแต่ละครั้งโอ้ย เออไปนั่งทาไปคุยหาผู้นั้นโทรหาผู้นี้
พี่หาความพี่
อ่าแล้วพอเวลาอยาก พอเวลาอยากใช้กูเป็นผลประโยชน์เนี่ย โอ้โหตีห้ามึงก็ออนสมน้ำหน้าที่กูไม่รับเฟซมึงสามปีไอ้นุกบอกเลย แต่ก่อนแฟนคลับเพื่อนเอ้ยเบิ้ลไปยุ่งกับนุกตาย จะได้แฟนคลับกลับมากูบอกเลยกูไม่รับเฟซนุกมาสามปี เออ แต่นุกมันน่ารักมันหล่อมากแต่ว่านุกตอนนี้ไปเป็นต่อแล้ว ที่ได้ไปเป็นต่อหลายคนบอกว่าอ๋อ
เสือ
นุกมีแฟนคลับเยอะมีคนดูไลฟ์สดเยอะก็เลยไปเอานุกธนดลไปเรียกกระแส ไม่ใช่หรอกเอาสันดานจริงไอ้นุกกับไปแสดงกูบอกเลย เออ
Spoiler, wie er dich nicht sprechen lässt. <laughs> Nee, alles okay.
รู้มันออกยัง
ผมน้ำตาไหลแล้วนะครับเฮียคือคนเดียวที่ผมรักมากที่สุดแต่เฮียด่าผม ไม่ได้ด่า กูกำลังพูดตามสัจธรรมความเป็นจริง หลังจากนี้มึงจะได้ใช้ชีวิตด้วยความจริง เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยประคับประคองกับปายจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่เชื่อว่ายังไงนุ๊กก็คือเป็นคนจริงๆเป็นคนที่น่ารักจะได้ไม่เสแสร้ง กับพี่กับน้องกับเฮียจะได้แบบเออน่ารักมากขึ้นจะได้ตอบเฟซไว เรียกกูสานินทามึงโดยการเอาแครี่มาเป็นพยานมึงหาที่ไหนได้ เดี๋ยวก็มาเป็นพระเอกละครของพี่แล้วของเฮียแล้วนะครับก็ จะค่อยๆจะค่อยๆสั่งสอนนุก
Ich bin verwirrt, spricht er mit dir oder uns? Ähm,
เอาตรงเลย ถ้านุกธนดลรู้จัก
er hat auch so, er hat auch noch
เบิ้ลปทุมราช
Kommentare bei seinem Live.
ถ้านุกธนดลรู้จักเบิ้ลปทุมราชไม่มีใครทำร้ายนุกได้ เพราะนุกต้องตายด้วยมือกู
อย่าว่าน้อง อย่าเจ็บตัวไงว่าน้องทำไม ห้ามว่าน้อง
โอเคไม่ไหวแล้วจมูกแดง
โอเค
บ๊ายบายแครี่ see you again tomorrow.
บาย บาย
See you tomorrow. Bye bye.
Good night.
Meet you. Good night.
Good night.
Good night แครู
Good night ค่ะ
สวัสดีพี่นุกบ๊ายบายพี่นุกด้วยพี่นุกสวัสดีครับพี่นุกเจอกันที่กรุงเทพนะพี่นุก
สวัสดีค่ะ
เจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องฟันเดี๋ยวเอามาพี่นุกเพื่อเรื่องฟันมาดูก่อนจะเพิ่งทำเดี๋ยวมันจะ ออกมาไม่ดีมันต้องดูก่อนว่าทรงไหนแบบไหนจะทำทำไมนุกหล่ออยู่แล้วลูกลูกชาย
โอ้ยเยอะ
นุกอย่าเออนุกอย่า
ประชด น้องทำไม
ไม่ใช่มึงเห็นกูทำอะไรมึงก็อยากทำเหมือนไอ้ม้ากับ ไอ้เต้ยไม่ได้ มึงอย่ามาหลงละเลงกับ
แรง
กระดาษทิชชู่หมดละ
สวัสดี เอฟ ซี ไต้หวันด้วยนะครับ ตอนนี้นุก ไป cardio ก่อนลูกตอนนี้นุกถ่ายคลิปลงกับควายอ่ะพี่แยกไม่ออกเลยแล้วว่าอันไหนพุงควายกับพุงนุก
พี่หยุดได้แล้ว
แรงมาก
ใช่
ตบหัวแล้วลูบหลังให้ลูกบอกได้แล้วก็ดีข่อย ได้แล้วก็ดี กูบอกให้พวกเนี้ยแฟนคลับตัดคลิปกูด่ามึงไปลงเยอะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้นุกมึงต้องเจอคนแบบกูที่ขนาดกูไม่มีเสียงนะ บ๊ายบายนุกธนดลเจอกัน บ๊ายบายแคนนี่บ๊ายบายสวัสดีครับ
บาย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 ค่ะ
บ๊ายบาย คุณกดออกเลยฉันจะลาแฟนคลับอีกรอบหนึ่งกัน
ก็หนูก็จะลาแฟนคลับของหนูเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
พี่ออกได้ไหม
ไม่ฉันจะเสียเปรียบ ฉันออกทีหลัง
เดี๋ยวหนู กดพี่ออกก็ได้นี่
โอเคบ๊ายบายครับ
แต่หนูต้องกดออกที่ไหน Okay, dann. Also, bye Leute. Ich mache jetzt auch Schluss. บายบายค่ะทุกคน จินตนา